ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะคือเรือบรรทุกน้ำมันที่ถูกคลื่นซัดมาเกยบริเวณที่ชายหาดปลายแหลมสนอ่อนที่แหลมสงขลาค่ะยังไม่สามารถกู้เรือลากจูงออกมาได้นะคะเนื่องจากว่าคลื่นเนี่ยลมแรงค่ะ ความคืบหน้าของเหตุเรือภัทรพันธ์ซึ่งเป็นเรือบรรทุกน้ำมันขนาดใหญ่ขนาด สองพันสามสิบเจ็ด ตันกอดถูกคลื่นซัดมาเกยตื้นเทบริเวณชายหาดปลายแหลมสนอ่อนแหลมสมิลาอำเภอเมืองสงขลาซึ่งอยู่ใกล้กับเขื่อนกันทรายปากรองน้ำทะเลสาบสงขลาและวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะเนื่องจากว่าสมอเรือขาดส่วนในเรือเนี่ยไม่มีน้ำมันแล้วนะคะทีมข่าวก็ได้ลงพื้นที่ไปติดตามสถานไปติดตามสภาพเรือลำดังกล่าวค่ะพบว่าถูกคลื่นซึ่งมีกำลังแรงซัดเข้ามาอย่างต่อเนื่องจนท้ายเรือเนี่ยมาติดอยู่ที่ริมชายหาดส่วนตัวเรือยังอยู่ในสภาพดีนะคะตั้งตรงไม่เอียงนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีลูกเรือประจำอยู่บนเรือด้วยตลอดเวลาเลยเผื่อรอเวลาที่จะกู้เรือรวมทั้งตอนนี้เนี่ยมีประชาชนที่ทราบข่าวนะคะเดินทางไปท้ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกเพราะว่าเป็นเรือลำขนาดใหญ่และก็หาดูได้ยากค่ะ
ส่วนในการกู้เรือนะครับตอนนี้ยังไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากคลื่นลมในทะเลอ่าวไทยบริเวณชายฝั่งสงขลาเนี่ยยังคงแรงนะครับและก็เป็นอุปสรรคต่อการทำงานขณะนี้ทางบริษัทเจ้าของเรือเองได้มีการเตรียมการกู้เรือเอาไว้แล้วรอเพียงให้คลื่นลมสงบจึงจะดำเนินการต่อคาดว่าน่าจะเป็นช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยนะครับ